ต้องเก็บหลอดอะไรสักอย่างอไอพี่ขึ้นมาสี่เปอร์เซ็นขึ้นมาสี่ตัวเล่นอย่างไรพี่แมบนี้ปืนมันเท่นะปืนเขาเท่อท่ะใช่พี่โคตรเทอ่ะดูดิโอเค ผมใช้ปืนในแมปเลยพี่มันมีสะพบมองกลางดิกให้เหรอโอ้โหปืนมันเป็น s m g เหรอพี่โคตรเท่ ซอมบี้อันแรกเลยพี่เกินตัวเองเอ่ะพี่น่าจะตาย โว้องอยู่นะพี่ปืนแม่งอน่ยผมดูดูในทิกตอกของฝรั่งมาเล่นเนี่ยดูอีกตัวเนี้ยมันเป็นปืนเอลนตียิงโคตรรัวต้องเอาพี่แม่นระเบิดตวนวนกลับอ่ะนะ รูปมุนๆน,นะ่ะสีแดงระเบิดมุนๆนั่นแหละเป็นสโมกนะ ว่าว่าว่ามาแล้วติดแอ้วเหรอ,อเราใช่ไหมนั่นนะ่ะทานฟอร์ม แปลงล่างด้วยอีกอ๋อถ้าเป็นผีอะ่ะเราเก็บสามอันเพื่อแปลงล่างได้่หอไม่เข้าใจเมือนกันค่อย,ยเล่นไปอืมถ้าเป็นคนมันเก็บไม่ใช่ได้แต่ถ้าเราตายแล้วีเก็บได้ <laughs> Good effect on target. All stations green light. We're deploying to the war zone. Enemy blast trap. มันมาแค่สามนี่โโหเนี่ยอันดาทาวี่ยังไม่ยเป็นซอมบี้นะ infestation. Keep targeting undead threats. Attack on stone requesting napalm strike. Ooh, made it to the safe zone. Down, inbound. Petition air ready for... Descending base we the station levels are near critical, the dead will be rising soon. Precision airstrike available. Right. Enemy UAV overhead. Mission timeline expired. UAV exiting the AO. I'm just ready to return to the war zone. Stay proxy. Both of are likely in the area. One tick, one tick, one tick. Destination marked. Need gas on my grid. Low me, D-1. Copy that, Longbow 3-1 is on station. Strike it down. ไปด้วยม้าไอ้ชานนท์ของผมมีตองผมนีม,นมาดิลอมพี่โอ๊ยด่วยมัลนล้ม Infestation Rising Target Under Threat Tanker Going Off คนตึกอะที่ไปทำที่วะมันโดนอะไร้มพี่ <kalk> โอโ้โหมันรุกไปเขามาช่วยวกนอยกนอ Virus to help cure them. Anti virus secure. Find more security. Infestation a critical level. Prepare to rise. Oh, we haven't found out on the way. Locate okay, antivirus to cure your infection. A member of your squad is infected. They're redeployed with an untrained friend. What's in the safe zone? You're losing clear! You Infestation is progressing. Stand by for untested deployment. Enemy dropping into the IO. Tackle! Get a napalm strike on my feature. เป็นไปหญิงที่เหรอ,อ,อรอเพื่อนรอเพื่อนเบื่อนี่ดูครับมีปืนตู้ไม่ได้หรอเลื่อดเราเท่ากับไม่มีปืนเลยไม่พี่เรากลายเป็นคน นเ,เป็ตายพี่ตายตาย <laughs> โอ้ถ้าฆ <laughs> <laughs> ่าคนได้การเป็นคนผมฆ่าคนได้การเป็นคนวะ่ะได้ของเดิมกลับมาด้วย

Supply crates have been restocked. Load up. Loading fresh mag. Enemy UAV is online.

ปิด <laughs> มันจับสาแกผมไอ้กล่องมันจับสาแกผมพี่ตกใจหมดเลยเพิ่งเคยเปิดแล้วเจอจับตาแก

เปิดเจอกล่องจำสแกรได้ยังพี่ลองเปิดดูแล้วให้มันจำสแกรดูดิโคตรน่ากลัวสะดุ้งหมดเลยเมื่อกี้มันเป็นลูกผีขึ้นมาที่ ผมอยูยมม่คนเดียวผมอยู่คนเดียวพี่เขาขึ้นไปยังไงวะมีคนมีคนตรงนี้ผมมาผิดมาผิดผมขึ้นไม่ได้ผมขึ้นยังไงขึ้นยังไง เปนดได้เป็นยัง,งไงมันทำได้อย่างไรล่ะพี่ต้องหมดอยากตไดแก๊สขึ้น มีสีโดดลงตรงนี้ตกป,ป,ป่ะไปนั่งบนต้นไม้ไมปน,นั่งบนต้นไม หลังๆหลังๆโอ้โหเกียดไฟเลนนี่ที่ผ่านเลยแตกแน่จะแตก ผีก็กลัวคนก็กลัวตอนเนี้ยเติมซะพี่มวยระเบิดอะไรไม่รู้อ่ะไอนี้มันระเบิดได้ว่ะมันระเบิด <been invested. S 1> ได กลับเป็นผีอีกแล้วพี่นี่ผมนี่ผมีโอ้โหน้หงงไปเลยว่ะ <c oughs> เวรผีทำผมพูดได้ขนาดนี้เลยหรอเนี่ย แปลงเป็นตน้นไม้ไม่มีความเงียบเลย แล้วมันแปลงมาเป็นคนกลับมาวะ่ะโอ้มันมันฆ่าคนได้เมื่อกี้มันฆ่าไว้อ้าวเราชน,นะเฉยเอ้าวเราชน,นะเฉยเล่อนมันแบกเมื่อกี้มันฆ่าคนได้ที่มันเลยกลับเป็นคนกลายเป็นตี้เราชน,นะ พี่ยังเป็นผีอยู่เลยไอ้นะงงๆเลยวะ